ต้องบอกเลยว่าการไปถ่าย MV Fuji-San รอบนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ ตื่นเต้นมากแล้วก็สนุกมากก็ระหว่างทางเนี่ยก็มีเรื่องสนุกๆเกิดขึ้นมากมาย เหมือนกับว่าได้เดินทางท่องไปกับบทเพลงของเราซึ่ง
ต้องบอกเลยว่าเป็น MV ที่ร้อนแรงมาก ร้อนแรงถึงกระทั่งหนังหัวแล้วก็หลังคอไหม้
ตื่นเต้นมากค่ะ อันนี้น่าจะเป็นการถ่าย MV ที่ญี่ปุ่นครั้งที่ 2 ของหนูนะคะ ก็บอกได้เลยว่าร้อนแรงอ่ะ บอกเลยว่าแดดญี่ปุ่นก็ไม่ใช่เล่นๆนะ
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ปัญญาชอบมากๆอยู่แล้ว ยิ่งได้ไปถ่าย MV ทุกคนต้องรอติดตามเลยนะคะ มีความสวยงามน่ารักสดใสเพียบ
สนุกมาก เป็นการไปโตเกียวครั้งแรกในชีวิตเลย ได้ไปสถานที่หลายที่มากกับเพื่อนๆ สนุกสุดๆเลย
สนุกมากเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือร้อนมากค่ะ หนูยิ่งขี้ร้อนอยู่ แล้วก็ไปเจอแดดญี่ปุ่นในหน้าร้อนก็คือยิ่งกว่าประเทศไทยค่ะ แสบผิวมากเลย แต่ว่าสนุกค่ะ ได้ไปกับเพื่อนๆ หลายคนเลย
สนุกกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยค่ะ รู้สึกแบบเฮฮามากกับการถ่าย MV enjoy สุดๆค่ะ
ตอนอัดเพลงก็บอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยรู้สึก Amazing กับตัวเองมากเลย เพราะว่าหนูอัดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นไม่แก้ด้วยผ่านฉลุย
ไม่ได้อัดค่ะ เพราะว่าเป็นโควิดค่ะ พี่เต้คะหนูขออัดอีกรอบได้ไหมคะหนู ขอให้มีเสียงหนูเข้าไปในเพลงนั้นได้ไหมคะ
10 เทก็ไม่ผ่าน <laughs> เพราะว่าคอรัสยากมากทุกคน เอาจริงถ้าไม่นับคอรัสก็เร็ว
บอกได้เลยว่าเพลงอ่ะน่วมเลย โอ้คนละอัด หยอกเล่นหยอกเล่นก็ดีอะค่ะ แต่ว่าก็จะลดความเป็นเสียงตัวเองนิดนึงแบบหมายถึงว่ามันก็จะมีเสียงที่แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะ เป็นการอัดเพลงครั้งแรกในชีวิตอีกเหมือนกัน ตอนเข้าไปก็รู้สึกเกร็งมากๆ แต่ว่าพี่ๆเขาน่ารักมากช่วยเหลือสุดๆ แล้วก็ผ่านไปได้อย่างด้วยดีภายในเวลาอันสั้น
ตอนแรกก็คือเครียดมากเลยไม่รู้ว่าจะร้องถูกไหมหรือว่าอะไรไหมก็แต่คุณครูที่สอนก็คือใจดีมากคุณครูที่ห้องอัด แล้วก็พี่เต้ก็คือให้กำลังใจได้ดีมากเลยค่ะ
เป็นการอัดเพลงครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ตอนแรกก็กดดันแบบมาก ๆ เลย เข้าไปก็แบบว่าพี่ๆแล้วก็ช่วยแบบสุดกำลังแล้วก็รู้สึกว่าไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ แต่ว่าครั้งแรกที่ไปเนี่ยก็ได้เห็นฟูจิซังแบบแจ่มแจ้งเลยนะ แล้วครั้งที่ 2 ที่ไปเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรเลยค่ะฝนตกด้วย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะครั้งที่ 3 เนี่ยจะต้องเห็นชัดแน่นอน แล้วครั้งที่ 3 ก็ได้เห็นฟูจิซังชัดจริงๆ ได้เห็นฟูจิซังจากกระเช้าบนฟูจิคิวด้วยทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปรอดูได้เลย
ถ้านับครั้งนี้ด้วยก็เป็น 3 ครั้งแล้วนะคะ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยไปเที่ยวของตัวเองเนาะ ส่วนครั้งที่ 2 เนี่ยก็ไปฟูจิซังเหมือนกันค่ะ ตอนถ่าย MV It's Alright โอ้โห ก้อนเมฆหมอกฝนชัดแจ๋วเลยทุกคนไม่เห็นแม้กระทั่งยอดของภูเขาฟูจิก็เลยรู้สึกว่ารอบหน้าเพลงฟูจิซังเนี่ยเราต้องเจอแล้วแหละและเราก็ได้เห็นแล้วในรอบที่3ค่ะทุกคนมันสวยมากมันเหมือนแบบเรามองรูปวาดอะทุกคนนึกออกไหม
ใช้คำว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้เพราะว่าหนูเพิ่งเคยไปญี่ปุ่น2ครั้งครั้งแรกที่ไปช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงอิโซไลท์ละกันก็บอกเลยนะแบบตอนนั้นก็แบบไปถ่ายที่ฟูจิแต่ว่า ไม่เห็นอะไรเลยว่าพอมารอบนี้เนี่ยเราได้เห็นฟูจิเราก็รู้สึกแบบหุ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหมือนแบบที่เคยเห็นในรูปเลยเราก็เลยรู้สึกดีใจมากๆเลยตื่นเต้นที่ได้เห็นด้วย
เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้เห็นฟูจิซังเลยทุกคนมันสวยมากๆคือก่อนที่เราจะเข้าไปถึงฟูจิซังอ่ะเราจะนั่งรถเข้าไปก่อนใช่ไหมคะเห็นตั้งแต่ไกลๆแบบเป็นภูเขาลูกที่ใหญ่มากแล้วแบบสวยมากๆแบบ อยากให้ทุกคนเห็นกันมากๆเลยอยากไปดูด้วยกันนะ
เป็นครั้งแรกค่ะ ไปญี่ปุ่นครั้งที่2แล้ว ครั้งแรกไปโอซาก้า ครั้งนี้ไปโตเกียว แล้วก็ได้เห็นฟูจิครั้งแรก สวยมาก สวยกว่าที่คิดไว้ ตอนแรกคิดว่า เอ้ย เห็นรูปฟูจิในอินเทอร์เน็ตบ่อยๆ คงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ แต่พอไปเจอของจริงแล้วสวยสุดๆเลยค่ะ น่าแปลกที่แบบท้องฟ้าก็เป็นใจ แดดแรงมากวันนั้น
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ แต่เป็นครั้งที่สองที่ไปญี่ปุ่นและได้เห็นฟูจิซัง แล้วแบบวันที่ได้ไปอะค่ะ
อืม
ก็คือแบบท้องฟ้าเปิดให้พวกเราได้เจอฟูจิซังฟูจิจัง
<chuckles>
ฟูจิซังชัดมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้แบบการถ่าย
อา
MV เป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็วันนั้นฟูจิซังสวยมากค่ะ
เป็นครั้งที่2แล้วค่ะ แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยเห็นจากไกลๆแบบว่าวิวโรงแรม อันนี้คือได้ไปเห็นแบบใกล้มากๆแล้วขึ้นไปข้างบนเหมือนอยู่ตรงหน้าตรงนี้เลยแบบเห็นชัดมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ